มาจ้ามื้อนี้น้องเจี๊ยบสิพามาพรวนดินนะคะ วันนี้พามาพรวนดินพริกกับมะเขือเด้อจ้าพี่น้องจ้า นะคะ เดี๋ยววางกล่องกันจ้า ผู้ใดมาแล้วก็มาพรวนดินพริกนะคะมะเขือกับน้องเจี๊ยบด้วยนะคะ นี่เนาะเอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ นี่ก่อนเฮาสิพรวนเฮาก็เอาใบเพิ่นออกก่อนค่ะพี่น้อง เอาใบออกก่อนเด้อ นะคะ เนาะเพื่อสิให้เพิ่นต้นสูงต้นใหญ่ เออ อันนี้ก็มาหลายแท้ <laughs> อืม อ่า เอาออกนะคะ เยอะเกิน เนาะพอฝนตกมานะคะ ก็เริ่มเยอะกันแล้ว นี่นะคะพรวนดินไปเลยค่ะพี่น้องจ้า มาเก็บใส่เสียมเด้อจ้ามื้อนี้ ใช้เสียมด้ามนะคะ เสียมด้ามบ้านเราเนาะ เสียมด้ามเสียมมือบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวพรวนดินเสร็จเนาะให้เพิ่น ได้ทันน้ำฝนเนาะ พรวนดินเสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นกากกาแฟค่ะพี่น้อง นะคะ เป็นกากกาแฟนะคะ กากกาแฟนู่นนะคะ ถุงดำๆนู่นนะคะ พี่น้องจ้า เนาะเป็นกากกาแฟ เก็บจะใส่กากกาแฟไปนะคะ เพื่อเป็นปุ๋ย เออนะคะ อ่ะเอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ นี่ ยุงก็หลายหลายค่ะพี่น้อง นะคะ ว้ายไส้เดือนหลายหลายค่ะพี่น้อง แสดงว่างามเนาะดินงามนะคะ นี่มีไส้เดือนเยอะเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะไส้เดือนนะคะ ไส้เดือนนี่เขาเป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งนะคะ ทุกคน ทุกคนทราบบ่ เขาไอเป็น เป็นตัวที่ว่ามาพรวนดินให้เราเนาะ นะคะ ไส้เดือนนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นปุ๋ยไส้เดือน เออ ตรงนี้ไส้เดือนเยอะ ผักก็เลยงามค่ะพี่น้องจ๋า พืชผักสวนครัวงามมากเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเด็ดใบออกก่อนค่ะพี่น้องใบหลาย เพราะว่าเขาเริ่มจะออกลูกแล้วนะคะ นี่เริ่มออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ มีดอกแล้ว น้องนิ่งบอกว่า แม่ถ้าจะกินลูกต้องเอาใบออก เอออ่ะลองเบิ่ง เนาะให้เหลือประมาณนี้นะคะ นี่เหลือต้นประมาณนี้ เดี๋ยวข่อยมาใส่ปุ๋ยกันเนาะ เอา <laughs> เออ ดินเหนียวโพด นะคะ นี่มาต้นนี้ต่อจ้ะพี่น้อง ยังอีกหลายต้นเด้อค่ะพูนนะคะต้นพริกน้ำ ต้นพริกปลูกใหม่น้ำค่ะพี่น้องจ้ะ เออบรรยากาศในสวนนะคะ มื้อนี้พามาไอ้พรวนดินค่ะพี่น้องจ้ะ กิ่งไม้เพิ่นก็หักมาเนาะเออ ไปไว้นู่น นะคะ ต้นนี้พอดีกำลังงามค่ะพี่น้องบ่ต้องไอ้นั่นแหละ นะคะพรวนไปเลย อืม กำลังงามค่ะพี่น้อง เออ วันนี้พามาพรวนดินอย่างเดียวนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยกากกาแฟนะคะพอดีอัน เพิ่นเอากากกาแฟมาให้เนาะเพิ่นที่ขายกาแฟนะคะ เป็นอะไรนะเป็นขี้กาแฟนะคะที่เหลือเนาะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาชมกันนะคะเดี๋ยวตอนใส่ไอ้ปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ยกาแฟนะคะคลิปนี้ฝากไว้ก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไปพรวนดินก่อนเด้อ